สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธล้ำอนาคตจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เรามีเนื้อหาสุดพิเศษที่หลายคนรอคอย เพราะเราจะพาไปเจาะลึกการรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยในปี 2026 รถถังลูกผสมพลังงานรุ่นพิเศษที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการรบ และหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์ก็คือรถถังลูกผสมพลังงานดีเซลและไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้ การผสมผสานระหว่างระบบขับเคลื่อนพลังงานสองแบบได้สร้างความได้เปรียบที่สำคัญทั้งด้านความเร็ว ความคล่องตัวและความประหยัดเชื้อเพลิงรถถังคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากเมื่อเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นก่อนหน้า และยังมอบความคล่องแคล่วในการปฏิบัติการทั้งในเขตเมือง พื้นที่ทุรกันดารและสนามรบที่ซับซ้อน เกราะที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูงทำให้ตัวรถไม่หนักเกินไปแต่ยังคงทนต่อแรงปะทะจากอาวุธสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดี เทคโนโลยีการออกแบบเกราะยังช่วยให้สามารถป้องกันการตรวจจับจากเรดาร์และการโจมตีด้วยจรวดนำวิถีบางชนิด ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญด้านการป้องกัน ในด้านระบบอาวุธรถถังลูกผสมรุ่น 2026 ของไทยติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรที่มีความแม่นยำสูงใช้กระสุนพลังเจาะเกราะที่พัฒนาขึ้นใหม่ ทำให้สามารถรับมือกับเป้าหมายหลากหลายตั้งแต่รถหุ้มเกราะเบาจนถึงรถถังหลักของฝ่ายตรงข้าม และยังมาพร้อมกับปืนกลควบคุมระยะไกลที่ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อให้พลประจำการสามารถป้องกันตัวเองได้โดยไม่ต้องเปิดฝาครอบ นอกจากนั้นยังมีระบบควบคุมการยิงที่ทำงานร่วมกับกล้องตรวจจับความร้อนและเซ็นเซอร์ระยะไกล ทำให้การโจมตีทั้งกลางวันและกลางคืนมีประสิทธิภาพสูง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบพลังงานแบบผสมที่ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบในโหมดไฟฟ้า เหมาะสำหรับปฏิบัติการที่ต้องการพรางตัว การลดเสียงเครื่องยนต์ยังเพิ่มโอกาสในการเข้าตีแบบไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทันตั้งตัว และในขณะเดียวกันระบบดีเซลก็ยังคงให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุดเมื่อจำเป็นต้องใช้ความเร็วและพลังเต็มที่ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์รถถังลูกผสมคันนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นการแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพของไทยในการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ด้วยตัวเอง การพัฒนาเทคโนโลยีนี้ยังช่วยให้ไทยก้าวเข้าสู่แถวหน้าของภูมิภาคอาเซียนในด้านความมั่นคง และยังสามารถเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ ในเชิงวิศวกรรมการออกแบบภายในของรถถังมีความทันสมัยมาก ห้องนักขับและห้องบังคับการติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลรอบด้าน ใช้ระบบ HUD และกล้องวงจร 360 องศาที่ให้ภาพรอบทิศทางทำให้ผู้ควบคุมสามารถรับข้อมูลสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบกลาง เพื่อให้ข้อมูลสอดคล้องกับหน่วยอื่นในสนามรบ เมื่อพูดถึงความเร็วและสมรรถนะรถถังลูกผสม 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรหนัก แต่ยังมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนโหมดการทำงานตามภารกิจ การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าช่วยให้การเคลื่อนที่มีเสถียรภาพในพื้นที่ลาดชันหรือพื้นที่เสียงดังน้อย ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซลจะรับภาระเมื่อจำเป็นต้องใช้ความแรงเต็มพิกัด หากเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นเก่า รถถังใหม่นี้มีน้ำหนักที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่า ประหยัดพลังงานมากกว่า และมีระบบควบคุมที่ทันสมัยกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการโจมตีแบบเน้นความแม่นยำและการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามทางอากาศ นี่คือความก้าวหน้าที่แสดงให้เห็น